สด ขอโทษ มาดูวัตถุดิบกันนะคะวันนี้เจ๊หนึ่งมีอะไรบ้างนี่ จัดจัดอันนี้ไข่ปลานะครับเม็ดใหญ่ๆเลย ก็อันนี้ไข่แมงดาอันนี้แซลมอนอันนี้ปลาทู หมูยอแท่งใหญ่ๆเหมือนเดิมเลยรสชาติ อันนี้มาดูยำเลยเมนู กุ้งทูโทน ไซส์ใหญ่มากเลยค่ะกุ้งอันเนี้ย ปลาเอกเลย เจ็บนิ้วยังไม่หายเลย โดนไม่ถูกนั้น วันนั้นน้องเป็นไงบ้างก็ไม่รู้รสชาติ
อยู่ได้
ถ้าไม่บดแสดงว่าใช้ได้นะ <laughs> ตัดไหมตัวมันใหญ่สุกตัดไหม ตัวใหญ่มากเลย ข้าวโพดเหมือนเดิมนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ใส่หมึกไข่ด้วยก็ได้
เพิ่มนะ เอาพิเศษเหรอ ใส่ใส่สองอย่างนี้แล้วหนูจะเอายังไง เอาสองอย่างร้อยห้าสิบหรือว่ายังไง
เออเพิ่มหมึก
ตั้งหากไปเลย โหกินเยอะอะวันเนี้ย
อยากกิน
<laughs> กุ้งสุกกุ้งสดนะคะวันนี้ยำทูโทนเนี่ย เสร็จแล้วเพิ่มหมึกไข่ด้วยนะคะ อีกหนึ่งตัวใหญ่ๆ นี่เลย ไข่หมึกไข่ เผ็ดกลางข้าวโพด ตกนี้มันอบอ้าวนะ อากาศร้อนอ่ะ ร้อยแปดสิบบาทจ้า กินคนเดียวเหรอเนี่ย เยอะนะ ฮะ
ที่บ้านด้วย
อ๋อ ไปทุกทีจะโดนแย่งใช่ไหม <laughs> ที่หนึ่งเพิ่มข้าวโพดไปให้อีกหน่อยนะ นี่เลยจ้า กุ้ง กุ้งสุกกุ้งสดยำกุ้งทูโทนแล้วก็บวกหมึกไข่นะคะ นี่เลย เมนูจัดแน่น หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ช้อนป่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็มาดูเมนู กุ้งสด มะม่วง มาดูวัตถุดิบกันนะคะวันนี้เจ๊หนึ่งมีอะไรบ้างดู จัดเต็มเต็มอัตราอันนี้ไข่ปลานะครับเม็ดใหญ่ๆเลย ก็อันนี้ไข่แมงดาอันนี้แซลมอนอันนี้ปลาทู หมูยอแท่งใหญ่ๆเหมือนเดิมเลยรสชาติอร่อยนะคะหมูยอตัวนี้
ดูกุ้งหน่อยครับไซส์ไหน
ไซส์เบอร์เอเลยค่ะวันนี้ ไซส์ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตัวโลนะคะวันนี้กุ้งวันนี้กุ้งจะตัวใหญ่มากปูก็ตัวไม่เล็กนะคะนี่ ปูตัวใหญ่ๆเลยวันนี้สดสด สดสดจากทะเล แล้วก็มีข้าวโพดสับงามๆสูตรพิเศษที่เราต้มนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีปูม้า สามชุดค่ะ อันนี้ เผ็ดไม่มาก มะม่วง เราจะเอามา
ขอยำผลไม้กุ้งสด
ผลไม้กุ้งสดกุ้งสดนะลูก สักครู่นะคะ อันนี้มะม่วงกุ้งสด ก็มารวมทะเล
ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ค่ะ ไปเจ๊แต่งหน้าก่อนนะ
อืม
<laughs> รอเล่น
ช่วงนี้มี YouTube มาถ่ายบ้างไหม
ก็มีของ ของ ของอะไรนะของพี่ซันอ่ะ
พี่โจมาบ้างไหม
คนอื่นพี่โจไม่ได้มาหาพี่หนึ่งเลยช่วงนี้แกโทรมาอย่างเดียวแกกลัวมาแล้วแบบ แกกลับไม่ทันมั้ง
เหมือนตอนนี้แกจะถ่ายแบบเทปเก่าๆกันนะ
ใช่ก็ไลฟ์พี่หนึ่งก็นั่งเปิด
แกไม่ได้ไปไหน
อืม
ดูแหละของพี่หนึ่งเก่าๆตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว มันแบบ YouTube สองส่วนมากของมีของพี่ซันเนี่ยเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วเราก็จะถ่ายกันได้ไงนอกนั้นก็จะไม่มีแล้วพี่หนึ่งก็ทำเองลง YouTube เหมือนกัน ดูช่องพี่หนึ่งก็ได้ดูพี่หนึ่งนี่แหละไม่มีใครยังไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ช่วงนี้ไม่มีดราม่าใช่ไหม
<laughs> ก็มีบ้างนะ
<laughs> คนมันก็แปลกนะ
<laughs> เป็นปกติ บางทีก็ไม่ได้เห็นหรอกนะ มันต้องมาดูหน้าร้านจริงๆอ่ะ
ส่วนมากไม่ใช่ลูกค้า
<laughs> ใช่
เป็นพวกนักเลง
<laughs> พวกก่อกวน
อืม
ปั่นประสาทงานว่างไงไม่ได้ทำอะไร
ใช่
จริงๆอ่ะคนเรามันต้องแบบกินนะ ลูกค้าไม่บ่นเลย
ใช่ ส่วนมากคนมาเม้นต์ไม่ใช่ลูกค้าหรอกพวกว่า
<laughs> ไหนถูกเราก็ให้ตามถูกนะอันไหนแพงเราก็ต้องตามปกติ มะนาวขึ้นเราไม่เห็นบ่นเลย <laughs> ตอนนี้โลเกือบร้อยแล้วพี่หนึ่งใช้อ่ะ
มะนาวเหรอ
ใช่
แพงเหรอ
อืม ช่วงเนี้ยมันหน้าเนี้ยมันจะแพงอยู่ช่วงเนี้ย ประมาณสามเดือนได้หรอก อย่างปีที่แล้วพี่หนึ่งเจอร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบปีนี้ยังไม่ถึงนะ แค่อยู่อยู่แค่ประมาณร้อยเดียว
วันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะลูกรวมหมดเลย
โอ้โหถูกนะ
หมึกไข่ก็ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ
แต่กุ้งก็เราก็ตัวใหญ่นะครับเพราะว่ากุ้งไม่ใช่ตัว
อืมพี่หนึ่งจะใช้กุ้งตัวใหญ่แล้วก็หอยแครง
พอมาเจอจริงๆมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้คือเราเห็นด้วยตาบางทีเราไม่รู้ไงในในจอทีวีกับของจริงพอดูของจริงแล้วมันต่างกันเลยนะรูปภาพน่ะ
ใช่
บอกมันไม่ได้หลอกตานะของพี่หนึ่งอ่ะ เพราะพี่หนึ่งจะคัดแบบ ข้างทางเราก็ภัตตาคารได้ใช่ไหม <laughs> ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแหมขายฉันจะต้องขึ้นห้างนู่นนี่นั่น
ใช่
ก็โรงแรมภัตตาคารยังมาซื้อร้านเดียวเราเลย ซื้อของร้านเดียวกับเรา
<laughs> ซื้อของเหมือนกันแหละ แต่อยู่ที่เราอ่ะเลือกดีกว่าเขาด้วยนะ
อ่า
จะบอกให้ เพราะภัตตาคารอ่ะยิ่งซื้อยิ่งถูกเขายิ่งแบบทำแพงกว่าเราอีก ตกทำไมฝน ก็ ยอไหลบัวจ้ะอันนี้หมูยอไหลบัวไข่เค็ม เคบอกจะมาแล้วใช่ไหม แอปเปิ้ล
เออแกบอกให้ทำไปเลย
มาคันนี้ก่อนนะ
ไม่ใช่
ตอนที่พี่หนึ่งไม่ได้ถ่าย YouTube ไม่ได้ลง YouTube อะไรนะเราก็ลงของเราปกติเราก็ขายราคานี้นะ ไม่ใช่ว่าเรามานู่นนี่นั่น ถ้าเราขายราคาหลังจากที่ว่าเหมือนเราดัง เราก็ไม่ได้ดังอะไรปกติ เราก็ขายของเราอยู่นี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าดราม่าคนที่มาเคยกินแล้วเขาก็จะมาตอบให้เองเราก็ไม่ต้องไปตอบ
อืมใช่ใช่ใช่
พี่หนึ่งไปนั่งดูเออ มีบางคนตอบแทนเรียบร้อยเลย
เราไม่ต้องไปนั่งตอบ
พี่หนึ่งก็ไม่ค่อยได้อะไรขอบคุณค่ะ
อืม
ก็ได้แต่ฟังเราก็ทำของเราที่ดีที่สุดแล้วกันแค่นั้นแหละพอแล้ว เรานะพยายามจะหาอะไรที่แบบมัน กินแล้วเหมือนเรากินอ่ะ มาให้ลูกค้ากินมากกว่าอร่อยก็คืออร่อยเงี้ย นี่เลย นี่ไหลบัวพี่หนึ่งก็สั่งนะที่นี่ พี่หนึ่งก็ไม่ได้ซื้อที่นี่สั่งจากที่อื่นก็แพงกว่าที่อื่นเพราะเราเสียค่ารถอ่ะ เพราะเนี้ยพี่หนึ่งซื้อโลเจ็ดสิบบาท ครึ่งโลยำได้แค่สามชุด ใส่น้อยมันก็ดูไม่น่ากินไง เดี๋ยวพี่หนึ่งจะทำให้หนูก่อนแกน่าจะยังไม่มาหรอก มันมีปูมัดสั่งไว้สี่กระปุกนะ <laughs> เดี๋ยวแอบทำให้ก่อน
ติดถุงเลยเหรอ
ของหนูเอาอะไรลูก
เอา เมื่อกี้สั่งอะไร ยำผลไม้กุ้งสดครับ
จ้ะแล้วก็
แล้วก็ไข่แดง
ข้าวโพดหรือไง
ข้าวโพดอ่าใช่
ไข่แดงข้าวโพดนะ บางคนก็เหมือนไม่ได้จ่ายตลาดนะไม่เคยรู้หรอกว่ากุ้งเคยซื้อมาแล้วนั่งนับตัวไหมอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยพี่หนึ่งซื้ออันเนี้ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตัวโลนะสองร้อยหกสิบก็ตก เก้าบาทกว่าๆเกือบสิบบาทแล้วอะ แหมเราทำก็ต้องแหมกำไรบ้างมันไม่ได้เยอะหรอก แต่มันถือว่าหลายๆอย่างรวมๆกัน
แต่ก็ใช้ของดีเนาะวัตถุดิบดูหน้าร้านมันก็ดูสะอาด
มันก็ต้องเต็มที่เราอะ
แต่ในคอมเมนต์ก็ชมเจ๊หนึ่งร้านสะอาดนะ
ส่วนมากคนจะชมด้านนี้แหละเพราะว่าพี่หนึ่งจัดร้านไม่เหมือนคนอื่นไง
ใช่
เผ็ดกลางนะคะ
ครับ เผ็ดอ่ะ
เห็นไหมกลางๆน่ะ พริกมันเผ็ดอยู่เดี๋ยวกินไปน้ำตาไหลไป แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าดีหน่อยนะ คนกล้าออกมาซื้อของกินมากขึ้น
ร้านแรกๆนะ
โอ้โหอย่าให้พูดนะ
เงียบ
<laughs> คือจากที่ว่าหนึ่งที่หนึ่งทำนี่พี่หนึ่งเพิ่มเพิ่งจะเพิ่มของนะอาทิตย์ที่แล้ว ปกติไม่ได้เพิ่มเลย ลดของมาจากครึ่งครึ่งอ่ะเอาให้แบบขายได้กินไปวันๆนะเนาะ เหงื่อไหลมาก
พยายาม สุกยัง
แต่เมนูเนี้ยนะลูกค้ากินเยอะนะไอเมนูกุ้งสดเนี่ย
ใช่
กุ้งสดกับ ผลไม้รวม
แต่มาดูของจริงมันเยอะจริงนะ
เยอะ
แต่ผมดูจาก YouTube มันเหมือนน้อยนะ
อืม
กระปุกไงกระปุกมันหลอกตาเราเพราะว่าไซส์ถ้าลองใช้กระปุกน้อยแต่ว่าหนึ่งเนี่ยดูเห็นไหมเต็มไหม
อืมมันดูเหมือนน้อย
จะล้นหม้ออยู่ละ ก็ไข่แดงเค็มข้าวโพดนะ
มีช้อนใช่ไหม
มีครับ
มีให้ค่ะ
ตอนนี้ยำไม่ค่อยดังตอนนี้แกงเขียวหวานจะดังกว่าครับ
<laughs> ยัง
<laughs> กบยำหมดเลย
ในในพี่หนึ่งเนี่ยไปอ่านในคอมเมนต์พี่หนึ่งยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้ดูอะไรไง
ผมก็เพิ่งถามน้องมาเมื่อกี้แล้วว่าคืออะไร
อืม เออ
แกงเขียวหวานสองร้อยห้าสิบ
สองสองร้อยห้าสิบกระปุกหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เท่าไหร่
ไปไหนมา อ๋อแปดสิบกับเจ็ดสิบร้อยห้าสิบ
ร้อย
ช้อนกี่คู่ดีคะ
สอง
สองคู่นะ จ้า ขอบคุณค่ะ เผ็ดน้อยทั้งหมดเลย
อืม
เผ็ดน้อยทั้งหมดเลย
ครับ
ลูกสาวล่ะ ไม่มาด้วยเหรอวันเนี้ย
เรียนออนไลน์
อืมเรียนพิเศษเหรอ ของเรียนของอะไรอ่ะ
โอ้ครับ
อืม
โอ้
ของพี่พงษ์สั่งไว้กี่อย่าง
ไม่อยากกาแฟ
ได้แล้วของพี่พงหมดแล้ว อันนี้ปูม้าสามชุดเลย มาแล้วเหรอ เนี่ยเหรอ
ผมยังไม่ได้พูดเลย
เนี่ยค่ะกำลังทำให้นี่แหละ แป๊บหนึ่ง
ตัวใหญ่มาก
ดูตัวแน่นๆเลย สองตัวเลย อันนี้รสไข่อะไรพี่พงษ์
คุยกับ เอฟ ซี หน่อยสิครับ
หืม ฮัลโหล เหงื่อแตกอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวนะกำลังเร่งมือสวัสดีค่ะรับอะไรคะเลือกเมนูก่อนได้จ้า นี่มีทำพร้อมกันเลย ปูม้าจัดแน่นจัดเต็มสามชุด ทำอีกหม้อได้ โอ้ได้ไข่ด้วยค่ะตัวนี้แต่ไข่ไม่เยอะมาก นี่ไงไข่อ่อนๆเลือกเมนูก่อนเลยนะคะ
หนูเอาปูจืดข้าวโพดนะคะ
ปูจืดข้าวโพดจ้ะปลาร้าไหมคะ
อันนั้นตามสูตรพี่เลย
จ้ะไม่มันมีทั้งสองอย่างไงแล้วแต่ลูกค้าเลยความประสงค์อยากได้ปลาร้าไม่ปลาร้า
ลูกค้าชอบกินก็ ใส่ปลาร้า
ปลาร้ามันก็นัว ต้องถามก่อนหรือไง
ค่ะพี่เอาก่อน
ได้จ้ะ
เจ๊หนึ่งฝากติดตามช่องหน่อยครับ
ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะ กด subscribe กดติดตามได้กดกระดิ่งด้วยนะคะ นี่เลย
ใส่ได้ใช่ไหมครับ
ได้นะได้นะ
ใส่ปลาร้าได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะขอยำอีกสองสามชุดสี่ชุด
จะดูข้าวมาเอานะคะ
ได้จ้ะ
จ้า
เผ็ดไม่มากปูม้า นี่เราโคตรม่วงกันเลย นี่นี่ข้าวโพดฝักฝักฝักนี้แหละได้ใส่ได้หมดฝักเลย อ่อนๆเนาะข้าวโพด ปึ๊บปึ๊บค่ะเผ็ดไม่มากสีเลยไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะอาจจะไม่ได้แซ่บถูกปาก เอฟ ซี หลายๆคนนะ เพราะลูกค้าเขาไม่ทานเผ็ดมากอันนี้ ลงมะม่วงไปเลย ก็ สองจัดแน่น วางตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ปูม้า เผ็ดน้อยอีกเหมือนกัน ไปค่ะ เลย สี่ท่านใด หมดโควิดแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
แม่ค้าอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่แถวไหนบ้างบอกมั่งนะคะ เอฟ ซี
แม่ค้าขายอยู่แถวไหนเอ่ย
อ่าชายทะเลประจวบค่ะ นี่เลยตรงสะพานมาติดเลยนะคะ
เอาปูม้ายำ รสจัดนะครับ
จาก จากปลาร้าไหมคะ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่นะแต่รสจัดนะคะ อืม สักครู่นะคะพี่
ตำสุกนะฮะ
ไม่มีสุกค่ะ
เฮ้ยไม่สุกเหรอ
จากปูมาไม่มีสุกค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
มีแต่กุ้งสุกอย่างเดียว
ปูม้าไม่ได้รส
กับหอยแครง ใช่ แต่ทำออเดอร์หิ้วมีให้ลูกค้านะ <laughs> แต่เวลาทำจริงๆแล้วมัน สดขายดีกว่าไงลูกค้าชอบทานสดมากกว่านะ
เนี่ย ได้ไหม
กุ้งนี่นะก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ไซส์ใหญ่มากเลย อันนี้คัดไซส์ใหญ่มาเลย อันนี้เล็กก็เล็กไปเลยจ้ะ
ถ้ามีเล็กใช้ใช้ใหญ่ดีกว่าเนาะ
อืมใช่ ไม่มี นี่เลยได้หมึกได้ปูไข่มาแล้ว คัดให้ลูกค้านิดนึงอันนั้นมันเนื้อไม่ค่อยแน่น
นี่เนื้อแน่นนะ
เอออันนี้แน่นมากสดด้วยค่ะ มันสดแหละแต่มันมีแน่นกับไม่แน่น แต่อันนี้ไข่แน่นค่ะ นี้ ก็เผ็ดไม่มากเหมือนเดิมอ่ะ เออ ข้าวโพด นี่เลย ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี จะได้มีคนติดตามเยอะๆนิดนึง นี่เลย เราเพิ่งหัดทำช่องนะยังไม่ดีอะไร บอกกันมาได้นะคะแชทบอกกันมาได้เลย เออ สามชุดจัดแน่นครับก็ ยำหอยแครงข้าวโพดอีกหนึ่งชุด หอยแครงข้าวโพดเผ็ดน้อยเหมือนกัน นี่เลยหอยแครงกับมะม่วงนิดนึง
หอยแครงข้าวโพด
มะข้าวโพดมะม่วงจ้ะ
มะม่วง
แบบนี้เรียกว่าอะไรอะคะ
ไหนคะ อันบนหรืออันล่างคะ
มันไม่อันอันบนค่ะ
อันบนหอยแครงมะม่วงข้าวโพดจ้ะ
อืมแล้วก็ข้างล่างเป็นทะเลใช่ไหมคะ
เอ่อปูม้าค่ะ
ปูม้า
เดี๋ยวนะสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสามสิบบาทจ้ะ
ข้าวเหนียวคู่ครับ
ขอบคุณนะ
ติดอยู่เปล่า
ที่มียำไข่ปลาเจียวด้วยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบสามกระปุกแล้วก็อีกแปดสิบบาทเป็นห้าร้อยสามสิบขอบคุณค่ะ
หนูเอายำไข่ปลาเรียวเซียวด้วยนะคะแต่ไม่ใส่น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าไหม
ไม่
ไม่ใส่
ใส่หนูใส่อะไรอะข้าวโพดมะม่วง
หรือใส่สองอย่างเลย
อะไรก็ได้
ได้เนาะ ขอซับหน้าแป๊บนึง แล้วก็ไอ้ปูเนี่ยใส่ปลาร้าได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แก้วมานี่เลยค่ะ
จ้า อันนี้ข้าวโพดหรือมะม่วงนะ
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดอย่างเดียวแต่ของหนูโพดม่วงนะ นี่ปลาร้าได้ปูจืดจ้าข้าวโพดเผ็ดกลางเนาะ ข้าวโพดล้วนๆเห็นแล้วมันน่ากินใช่ไหม สี่ นี่เลย ช้อนไปด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะ
ก็ไม่ช้าไข่ปลา
มีประจวบที่เดียวที่เรียกเรียวเซียว ทำไมเรียกเรียวเซียวบ้าง
<laughs> มันก็คืออันเดียวกันแหละเนาะ
ใช่หนูบอกไม่รู้บ้านที่บ้านเรียกเรียวเซียว
เออที่ไปสองอย่างเลย
นี่ก็เรียกเรียวเซียวนะไม่ค่อยเรียกรีคิวเพราะมันปลาไอเซียวมันมาจากปลาเซียวจริง
อืม จริงหนูก็บอกเขา
<laughs> เผ็ดไหมคะอันเนี้ย
อันนี้เห็นได้ค่ะ
เผ็ดได้นะ
ไม่รู้มันเพี้ยนมาจากอะไร
แต่คนประจวบอะที่จะเรียกแต่จังหวัดอื่นไม่
ใช่
นี่ไข่ปลาเรียวเซียว เม็ดใหญ่ แต่ราคาไม่แพงยักษ์ก็กินได้อยู่
น่ากินมาก
<laughs> นี่ค่ะ ไข่ปลาข้าวโพด มะม่วง
ต้องขอถ่าย
แต่ของหนึ่งอาจจะต้มแบบหนึบๆนะไม่แข็งมาก
ต้องขอถ่าย
ติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อติดตามสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย